สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กับเหน่งพารั่วนะครับกับรั่วบ้างไม่รั่วบ้างสรุปก็รั่วแหละตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้างานนะครับของสกูตเตอร์มหาชัยครั้งที่สองไปดูครับว่างานนี้จะมันแค่ไหนจะรั่วแค่ไหนนะครับไปชมกันเลย
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
โอ้ยนายจ๋าวันนี้นะเราจะมาป่วนงานสกูตเตอร์มหาชัยนะ สงสัยเพลงต้องเข้าแล้วมันเอาชุดอะไรให้กูใส่ อีกแล้วนะเป็นแขกเลย ดึงดึง ดึงดึงดึง พร้อมว่ามันเอาอาชีพมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันว่างานนี้เป็นยังไง โอ้ยเจ็บคอ วันนี้นะมาดูนะว่าจะมีใครมาขายรถเวสป้าขายลาเบต้าไหมสกูตเตอร์มาใช่ครั้งที่สองนะ บังตอนนี้บังขายทัวร์ก่อน ทัวร์ไหม ทัวร์ไหมทัวร์ไหมทัวร์ ซื้อทัวร์บังไหม กูไม่ได้ขายน้ำขายทัวร์ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ยี่สิบบาทโซ่ ได้ยี่สิบแค่ขยาว ถือไปก่อน บังแดกเอง หิว
ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕੀ ਓ ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀਂ ਤੂੰ ਹੁਣ।
โอเค ตอนนี้นะเราอยู่ที่สกูตเตอร์ and เว็บบาร์สุรกาสุรกากุตุบรุตุตุย ไปดูกัน Let's go เอาทัวร์บังไหม
ไม่เอา
ทัวร์บัง
ไม่เอาบังไม่เอา
เรามาดูกัน ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้โซทัวร์จะบังเคยทัวร์ อืม โอ้ โอเค very good thank you and Maggie
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเค Uh, so much thank you thank you ครับขอบคุณครับ เฮ้ย เดี๋ยวบังทำให้นะ เดี๋ยวบังทำทัวร์ให้ รับเต้นแขกด้วยนะเต้นใกล้บังด้วยนะ ทำไมครับ ไม่เอาตังค์
อ๋อเปล่าเราจะเอาตังค์บังอ่ะ
อ๋อไม่มีตังค์บังไม่มีตังค์ นี่ครับ
มามามา
นี่ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ ผู้จัดงานนะฮะ
ครับ
อ่ะพี่ทำไมบอกว่าอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับผมได้ข่าวว่าเป็นครั้งที่สอง
ใช่ครับ
ปีนี้คือแบบว่ามากันเยอะแล้วก็พี่คิดว่าจะมีครั้งต่อไปไหมอะไรไหม
ก็ถ้าผลตอบรับดีมันมีอยู่แล้วครับมีแน่นอน
ครับผมแล้วก็พี่รู้สึกแบบภูมิใจไหมพี่ที่แบบว่ามีงานวันนี้เกิดขึ้นได้
ภูมิใจครับ
แล้วตอนนี้พี่เมายัง
ไม่เมาครับเมาแดด
เมาแดดทัวร์ไหมพี่ทัวร์
ทัวร์
ทัวร์
ไม่ทัวร์แล้วป่ะ
มีคนขายไหมพี่งานเนี้ยมีคนขายเวสป้าเราซื้อเวสป้าหน่อย มีป่ะมีคนขายป่ะมีใครขาย
นี่อ่ะ
เอาไหน
ติดป้ายอยู่เนี่ย
กินถั่วนี่พี่มากินถั่วกันผมหาผมจะขายถั่วเนี่ยเพื่อจะไปหารถกลับใช่โดยการขายถั่วนั่นแหละเอาถั่วไหม
ตังค์ไม่ได้เอามานะ
เกลือป่ะพี่เอาเกลือป่ะ
เอาเกลือ
เอาเกลือไหมเกลือ
เอา ชิบหายแล้ว ไตกูจะวายไปเนี่ย
อร่อยเอาด้วยเหรอผมไปกินผมไปกินเอง ไปกินเอง ขอสัมภาษณ์เวสป้าหน่อยนะ
ครับครับ
ขับตัวไหนมา
ครับคอซ่าครับ
คอนซ่า รถทำอะไรบ้าง
รถทำก็มีคาบูลอยใส่ไฟชุดไฟมาลอสซี่ครับท่อ ท่อโพลินี่
อ๋อตัวนี้ได้มาได้มากี่วันแล้วอ่ะได้มากี่ปีได้มากี่เดือน
อันนี้อยู่อยู่ด้วยกันมาแปดปีแล้วครับ
อยู่ด้วยกันมาแปดปีนะทุกคนขายปะ
ไม่ไม่ขายครับ
ขายปะ
ไม่ไม่ขาย
ถ้าเขาเล่นกันตัวนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ
หมูราคาผมมันแล้วแต่ครับแล้วแต่สภาพ
เอาแบบเอาแบบแพงสุดสภาพสวยสุดอ่ะ
แปลงสูตรผมเห็นขายตอนนี้ก็แสนกว่านะครับ
แสนกว่านะแสนกว่า
ใช่แบบครบๆอะไรแบบคลิปๆเลยครับ
วันนี้จะบังจะมาหารถอ่ะจะคันหนึ่งอ่ะมีแบ่งปะ
<laughs> โอ้ไม่มีแล้วเอาไว้ขี่กลับ
แบ่งปะ หรอ ดูนะดูดู อันนี้ระบบไฟอะไรใช้ได้หมดเลยไหมฮะอะไรหมดเลยปะตัวนี้
ใช้ใช้ได้หมดเลยครับใช่
โอ้โอ้ทุกคนเห็นอะไรไหมน่า เห็นอะไรไหมน่า เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม บังเอาเข้าไปขายถั่วขายถั่วหนวดหลุดบ่อยด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปขายถั่วนะ ดูดิเขาจะเอาถั่วไหม ถั่วไหมจ๊ะนะจ๊ะถั่ว ถั่วไหมจ๊ะ บังจ้าบังบัง ความรักบังตาจ้า
ขายจริงหรือยังไงเนี่ย ให้เหรอ ให้ฟรีเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมให้ฟรีอ่ะ
บังรวย
โอ้โห
บังรวย บังรวย
It's the motherfucking Eagle Double G.
เอาอย่างอื่นได้ปะแล้วซอยนี้ทำอะไรน่ะ
เอา
ใส่ถั่ว ใส่ถั่วเหรอ
กินแก้เจ็บคอ
เฮ้ย เอาค่ะ เชื่อเชื่อแล้วว่ารวย แล้วดูนิ้ว
อร่อย
เค็มเค็ม
อร่อยถูกใจอร่อยไม่ถูกลืม พี่แบบว่ามางานนี้เพราะอะไรฮะ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
เค็มไม่ได้เค็มอันนี้นะเค็มที่ว่า
อันนี้พี่มางานนี้เพราะอะไรฮะ
อ๋อเพื่อนพี่จัดงานนี้ค่ะ
อ๋อแล้วจริงๆแล้วพี่เป็นจริงๆแล้วอ่ะพี่ขับเวสป้าขับเดเมต้าไหม
ไม่
อะไรไหมไม่ได้ขับนะฮะ
ไม่ค่ะค่ะ
แล้วพี่คนนะฮะ
ก็มาเพื่อนสนิทจัดงานก็มาแบบร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากมาด้วย อยากมาแบบคือด้วยที่แบบเราเราเด็กศิลป์อะศิลปกรรมอะก็เลยเหมือนแบบเราก็ชอบสไตล์รถแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ได้ขับนะเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบขับมอเตอร์ไซค์
จริงๆพี่ชอบจริงๆพี่ชอบแลมเบต้าหรือเวสป้าหรือ รถอะไรเป็นพิเศษไหมพี่อันเนี้ยหรือว่าเป็นตัว
จริงๆอะชอบ VESPA แต่ว่าเป็นคนไม่ขับมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นแค่ชอบเฉยๆคือแบบมีโมเดลมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราชอบหนุ่มขี่ขี่รถเวสป้าไหมฮะ
อะไรนะคะ
ชอบหนุ่มขี่เวสป้าไหม
ก็ต้องดูอะค่ะว่าหนุ่มคนนั้นน่ะ
แต่ก่อนนะชอบแต่ก่อนชอบ
แต่ก่อนแต่ก่อนชอบมาทุกคนแต่ก่อนชอบใครขี่เวสป้าเนี่ย
แต่ก่อนนะ
แต่ก่อน
แต่ก่อนนะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้นั่งเบนซ์
เอ้ย
เดี๋ยวนี้นั่งเบนซ์
มาแลมโบกินี่ค่ะ
ลัมโบกินี่โอ้ย
นั่งซาเล้ง
อะไรนะพี่
นั่งซาเล้ง
ซาเล้งโอเคครับ
ซาเล้งมากกว่า
เอาแล้วนะตอนนี้บังได้รถแล้วนะ ไม่มีเจ้าของมันอยู่ด้วย สนใจบังชอบคันสีฟ้า ลองทัดดูดิมันมีคนไหม โอ้ย ติดด้วย บังกลับบ้านก่อนดีกว่า เอาแล้วตอนนี้นะ บังจะบอกเลยนะว่า อี พี นะบังจะพาไปรั่วที่ไหนติดตามกันได้ที่เหน่งพารั่วนะ รั่วบางไม่รั่วบางสุดก็รั่วแหละกับเหน่งพารั่วครับ อี พี หน้าติดตามกันว่าเราไปรั่วที่ไหนบ๊ายบายตอนนี้บังไปแล้ว